พี่มดโยนกลับคืน พี่มดโยนกลับคืน ป๊าดโยนมาถึงนี่เลยพัดสุดยอด สุดยอดเลยนะพี่มดโอ้พี่พัดนี่ไม่ได้เกรงใจพี่มดตกมันเลยนะนี่ พี่มดตกมันอยู่ก็ย่านเสียง เฮ้ยท่อนไม้ตรงนั้นเยอะแยะเนาะ ท่อนไม้อยู่แถวนั้นเยอะแยะ
ไม้มันดับเลยแหละมันถึงโดนถูกมันถึง
อุ้ยคันถ้าถูกนะสลบตายยาวตายพอดีไม่ได้สลบลอกตาย
ลบเลยแล้วก็ตามหลังตามหลัง
สลบยังว่าฟื้นด้วยเนาะพี่มด คุณไปแล้ว พี่มดได้ยินแต่เสียงก็ย่านย่าน มดครับ มดครับที่เสียงกับแม่นี่หูกลางเลยนะพี่มด แม่ให้กินทุกวันนะนี่ ไม่ได้ฟังคำสั่งเลย ที่แม่คุยด้วยแล้วหูกลาง ที่พ่อควานสั่งคำเดียวในปาด รีบตะคุบแอบเลย พี่มดตกมันนะคะแต่ก็รู้เรื่องทุกอย่าง นั่นนั่นนั่นเห็นไหมนั่นนั่นว่าวเลยก็โยนเลยนะนี่ ว่าวเลยก็เอาเลยนะนี่โยบ่ได้เด้ โยบ่ได้เด้ โอ้ย พัดนี่สุดยอดโอ้ยไกลมากยังโยนมาถึงดูสิหนู ตาดีแท้พัดนี่ ก็มาอัปเดตนะคะให้ ได้ชมนะคะพี่มดตกมันเป็นยังไง ก็ยังสั่งได้เหมือนก๋วยเตี๋ยวนะคะสั่งได้เหมือนก๋วยเตี๋ยว คุณน่ะ นี่นะคะพี่มดตกมันก็ประมาณนี้นะคะไม่ค่อยกินหญ้าเท่าไหร่กินแค่พออยู่ได้ จะกินพวกอาหารอ่อนๆ เอาแล้วครับเล่นแล้วครับผม เอาเล่นแล้วครับหญ้าเต็มหัวเต็มตัวเลยครับผม พี่มด เจ้าคือจำเสียงพ่อควาญได้แท้เจ้าเนี่ยหึ ห่างกัน10 กว่าปีเจ้าก็ยังจำเสียงได้อยู่เนาะพี่มด ขนาดเจ้าตกมันเด้นี่ เจ้าตกมันเด้นี่พี่มด เพิ่นสั่งคำเดียวแล่นบลูดไปเลย ก็ฝากนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ ช่วยติดตามพลายมอสควาญหญิง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้กับเราด้วยนะคะ หนึ่งแชร์ หนึ่งไลค์ หนึ่งสะพานบุญนะคะ ติดตามช่องเล็กๆ พี่มอสด้วยนะคะ วันนี้แม่มดก็จะขออนุญาตนะคะ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาอัปเดตพี่มอสสุดหล่อนะคะ ให้ได้รับชมนะคะ ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอสวัสดีค่ะ